เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสุร้อนนะผมวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Lucky Neko นั่นเองนะผมกับงบมา จัดงบทุนน้อยสักหน่อยหนึ่งนะครับงบ สองพัน บาทนะผู้ชม งบ สองพัน บาทมาจัดกันเลยครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี เหมือนเดิมนะผมตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมครับผม มาครับผมมาปุ๊บก็จัดเจครับขอเข้าปั้นได้เข้าปั้นไว้เฮ้ยอ้าวยังไงต่อครับไหลวายกับพัดเข้าไปจังหวะนี้คูณสองเข้าไปหกสิบบาทนะผู้ชม เออมาดิมาดิโอ้โห Lucky Neko มันยังไม่มันยังไม่เลิกแก้บั๊กนะผู้ชม น่าเสียดายจริงๆสำหรับงบน้อยนี่ต้องค่อยๆปั่นกันนิดนึงนะผม ถ้าไปแบบ เอ้ยผลีผามทำแบบ โลภๆอย่างนี้นี่หมดตัวได้นะผมมันต้องค่อยๆเล่นไปนะผม โอเคครับผมจังหวะนี้ไหล A มาคูณหกเข้าไปครับหนึ่งร้อยแปดบาทนะผู้ชม โอ้โหผมระเบื่อติดบั๊กเนโกะตรงนี้จริงๆนะผู้ชมจริงๆโอเคครับไปกันต่อครับไปกันต่อจังหวะนี้ไหล J ได้ครับไหล J ได้จังหวะนี้ไปไหล K ต่อครับผมไหล K ต่อ โอเคโอเค โอเคผมไหลสิบไปครับไหลสิบไปไหล Q ไปจังหวะนี้สิบแปดบาทนะผู้ชมโอเคไหลแซลมอนได้ไวช่องสองกับช่องสี่นะ น่าจะไหล K ได้โหไหล K ได้จังหวะนี้สวยๆครับเจ็ดสิบสองบาทถ้ามีตัวคูณนี่บอกเลยรู้เรื่องกระเบื้องล้าวเลยนะ เออนี่มันไม่มีตัวคูณมานะผู้ชมนะเอออะไรวะ โอเคครับไหลสิบไปครับจังหวะนี้คูณสองไปครับสิบสองบาทนะผู้ชม ไปครับไปกันต่อครับผมสำหรับคนที่มาเข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนั่นเองนะผมต้องขออนุญาตเพิ่มเบ็ดไปเลยสี่สิบบาทนะกดเองนักเลงพอไปเลยผู้ชม ไม่ไหวแล้วนะสามสิบบาทไม่พอนะสี่สิบบาทหน่อยแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผู้ชม มามามาเอาดิเอาดิจังหวะนี้เข้าบ้านเข้าไปเข้าบ้านเข้าไปสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะผู้ชมโอ้โหคิวเยอะขนาดนี้ไม่มีตัวจ่ายผู้ชมโอ้โห ทั้งคิวทั้งพัดเลยนะผู้ชม โอ้โหจบแล้วครับเธอจ้ากับทุกคนจังหวะนี้ไหลเคมาสวยงามครับผม โอเคครับไหลเคไปจังหวะนี้จังหวะนี้สวยงามครับผม เออเอาดิเอาดิไหลสิบไปจังหวะนี้ขอเจช่องแรกขอเจช่องแรกอุ้ยลามขึ้นกระดานแซลมอนขึ้นกระดานผมขอเจอุ้ยขอเจได้คิวไม่เป็นไรคิวลามอีกขึ้นกระดานนะผม โอ้โหแปดสิบสี่บาทนะผู้ชมตอนนี้ตามทุนอยู่ที่ประมาณพันสามนะผู้ชมโอเคไหลกองไปห้าสิบบาทนะผมไหลกองแตกนั่นไหลกองแตก โอเค very good คูณสองเข้าไปครับยี่สิบแปดบาทนะผู้ชม มาอีกดิโอ้โหไม่มาวะ โอ้โหวันนี้ Lucky Neko นี่เหนียวจัดเหมือนกันนะผู้ชม โอเคไหล K ไปจังหวะนี้ไหลสิบต่อได้สวยๆเลยผู้ชม เออเอาดิเอาดิไหล Q ไปต่อดิเอาดิไหลสิบไปต่อได้ Y ช่องสี่ไม่รู้มีตัวจ่ายไหมไม่มีตัวจ่ายนะผู้ชม โอ้โหสี่ร้อยสุดท้ายจะรอดไหมผมสี่ร้อยสุดท้ายจะรอดไหมเนี่ย เอาดิครับไหล J ไปจังหวะนี้คูณสองคูณสองไปดิครับ โอเคโอเคไหล A สวยงามคูณสองไปหนึ่งร้อยบาทขอเข้าปั้นนี้อุ้ยไหลเข้าปั้นหลังคือกระดาษไป สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทผู้ชมแล้วจังหวะนี้ไหลกองคูณสองไปสามร้อยบาทผู้ชม เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย comeback อิสราเอลมาแล้วนะครับผู้ชม ไงล่ะ โอเคครับโอเคครับผมขอเพิ่ม bet เป็นห้าสิบแล้วกดเองไปเหมือนเดิมนะแม่ต้องให้ผมกดเองทุกครั้งเลยนะ Lucky Neko นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นอะไรนะเป็นอะไร โอเคครับจังหวะนี้ใส่ K ไปจะไม่มีตัวคูณโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ โอเคไหล Q ไปไหล Q คูณสองครับผู้ชมสิบห้าบาทนะ เออเอาดิเอาดิเอาดิครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ โอเคผมไหลสิบไปครับจังหวะนี้ไหล A กับ K ไปครับผม โอ้โห free game ไม่เข้าเลยนะผู้ชมตอนนี้ free game ไม่เข้าเลยนะกดเองมาพอกดเองมาพอประมาณห้าสิบหมุนกดไอ้ test spin ไปก็จะประมาณห้าสิบเป็นร้อยหมุนนะผู้ชม ยังไม่มาเลยอะแบบเหนียวจัดเหมือนกันนะผม Lucky Neko วันนี้ โอเค โอเคไหล J ไปจังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อขอเข้าปั้นช่องแรกมา โหไม่มาว่ะไหลสิบกับ K จังหวะนี้คูณสี่เข้าไปร้อยสามสิบบาท โอเค แหม โอเคครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อไหลสิบไปได้นะผม โอเคครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อครับผมโอเคได้วายช่องสามนะผมไหลแซลมอนกับคิวได้สวยๆเลยร้อยเจ็ดสิบห้าบาทผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหไม่มีตัวต่อผู้ชม อะไรครับเนี่ย Lucky Neko ครับ Lucky Neko อือหืออือหือ หมายคูณคูณสองไปยี่สิบบาทผมยังไงต่อไหล K ไปสวยๆไหล K ไปสวยๆโอ้โหไม่มาเลยนะไม่มาเลยผู้ชม โอเคไหลเข้าปั้นกับ K อย่างนี้สวยงามครับผมห้าร้อยหกสิบบาทผู้ชมเอ้ยไหล Y กับสิบกับ A ไปคูณสี่เข้าไปสองร้อยแปดสิบบาทผู้ชมขอแซลมอนเยอะๆขอแซลมอนเต็มกระดาษเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบบาทผู้ชม เอาดิเอายังไงล่ะครับเอายังไงล่ะครับจังหวะนี้ โอเคครับ สองพัน พลิกแตก สองหมื่น จนได้นะผู้ชมโอเคครับผมแหมเปิดนี้ได้เลิกเลยแล้วเอ้ย โอ้ยเข้า free game ด้วยผู้ชมมันเข้า free game ด้วยครับโอเคจัดไปครับผมจัดไปลูกปลา มาปุ๊บมาปุ๊บมาปุ๊บคูณแปดผู้ชมไม่มีตัวจ่ายมาปุ๊บคูณแปดไม่จ่ายครับผมโอเคคูณสิบก็ยังไม่จ่ายนะผู้ชมตอนนี้ โอเคไหลเคไปคูณสองร้อยผมขอเข้าปั้นไหลเข้าปั้นไปหกร้อยบาทนะผมโอ้ยสวยงามครับแล้วก็จบด้วยคูณสิบสองนะ จังหวะนี้ยังไงก็ได้ครับจังหวะนี้ยังไงก็ได้เพราะว่าเปิดนี้ได้เลิกแน่นอนครับผมเปิดนี้ได้เลิกแน่นอนจังหวะนี้โอ้ยคูณสิบหกเต็มกระดาน สามพันสองร้อย บาทครับผม เอาดิครับเอาดิครับผมเอาดิครับผม โอ้ย พัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ สามพันสองร้อย บาทผู้ชมเฮ้ยจังหวะนี้แตก สามหมื่น ปะเนี่ยจังหวะนี้แตก สามหมื่น ปะเนี่ยเอาดีเอาดี เอาดีจริงๆเอาดีตอนนี้จังหวะคูณสิบแปดแล้วนะคูณสิบแปดแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหน่าจะสล็อตหมดไฟแล้วผู้ชมมันคูณยี่สิบแล้วมันยังไม่จ่ายมาสักตัวเลยเนี่ยดูดิคูณยี่สิบสองผู้ชมน่าจะสล็อตหมดไฟแล้วนะผู้ชม เออน่าจะสล็อตหมดไฟแล้วผู้ชมคูณยี่สิบหกไม่จ่ายนะ โอเคทุน สองพัน ครับพลิกแตกมา สองหมื่นสี่พัน นี่ถือว่าสุดจัดแล้วนะ โอเคครับผมเปิดนี้ได้เลิกเลยกันสำหรับวันนี้ผมนายกล้วยหอมชอบสปีดหรือช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้แล้วครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ